อย่าดูถูกเหยียดหยามประนามคน และ อย่าเป็นทุกข์ กับคนทั้งโลกเด้อวะสัน มื้อนี้หลวงตาฝากได้มื้อนี้ <laughs> เนาะ เย็นเย็นสุขกายสุขใจสุขคนเด้อวะสัน สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ เนาะ อันนี้ทั้ง แม่ชีน้อยผมคณะเพิ่น แม่ ดวง พอจิติ เพิ่นสิเฮ็ดถุงมาแจกได้บัดนี้ <coughs> เพิ่นว่าเอาเฮ็ดถุงมาแล้วก็ใส่ของไทยทาน แล้วก็ให้หลวงตาใส่บาตร ใส่บาตรแล้วก็แจกญาติแจกโยม เอาอยู่บ่แล้ว นะ เอาอยู่บ่ คันเอาก็สิให้เพิ่นเฮ็ด จัก519ใบ เพิ่นว่าก็คือสิพ่ออยู่ หลวงตาว่าพระก็บ่หลายไปในร้อยปลายหนึ่งเนาะ นอกหันกับหลวงตาก็สิแจกญาติแจกโยม เอาไว้ไปให้ลูกหลานอ่าน ภาษาอีสานเฮา เนาะยานาบูนี่ภาษาอีสานเด้ ยานาบึ้งยานาแข้งยานาง้อเนี่ย หนางอมันเป็นจังไดคือหนาหมูแมวเนี่ย มันบ่คือหนาคน <laughs> หนาแข้งก็เฮ็ดซิกเล็กอยู่ คันเหลียวเบิ่งแล้วมันกลืนเข้ายาก คันหนาแข้งก็ดี หลวงตาว่าคันบูดนี่แห้งบ่กินเลย เนาะ นอกจากหมูกับหมามันยังกิน ในของบูดบูดนั่น แต่ว่าคนบ่กินได้ <coughs> บัดนี้ก็อย่าเครียดให้คน เกิดมาคนละคนโกรธมากกับคนละโลกจังซี่นะ ต่างคนกับต่างมา อย่าตัวคนบัดนี้นี่ให้มองคักเติบได้นี่ คันตัวกันเด้อเธอเดียวต้องหันกูบ่เชื่อ เว้าถือก็บ่เชื่อได้บัดนี้ มันก็เป็นบาปอีหลียังว่า เนาะ อย่าสูญให้คนบัดนี้ คำว่าสูญเนี่ยหลวงตาใส่สอเสือสระอู ย่อผู้หญิง สูญสิ้น มันเบิดความดี ขันเว้าก็ดีเนาะ แต่อย่าสร้างคน คันผู้ใดสร้างคนนี่เพิ่นเรียกว่าผีบ้า แม่นตัว เพราะว่าคนพระพุทธเจ้าเพิ่นแสดงไว้นะ ร่างกายของคนมันเป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลม ผู้ใดไปสร้างดินสร้างน้ำสร้างลมสร้างไฟ เขาก็เอิ้นว่าบ้าบ่พอปัว เห็นบ่ ความหมายได้นี่ <coughs> คันสิไปปัวก็คือบ่เป็นพ่อนแต่พ่อปัว จะแม่นกูเปิดดินนั่นนี่พะนะ ป่านว่ามันหูจักบัดนี้แม่ แห้งโพดเถอะไปจมให้ดินแห้ง ป่านว่ามันหูจักบัดนี้แม่ <laughs> จะมันเปียกโพดยังไปจมให้ดินเปียกอีก จังสินะ ไปจมให้น้ำ เป็นตะเบิงบ่คนเฮาบางคน เป็นต้นเนาะ บัดนี้อย่าปล่อยคนบัดนี้ คือกันกับคนบางคนเพิ่นไปปล่อยหมาเนี่ย หมามันบ่จักที่แหละ เจ้าของเราบ้าอยู่ผู้เดียว ปล่อยคนก็คือกัน ทั้งผมทั้งขนทั้งเล็บทั้งฝันทั้งฟันทั้งหนังทั้งกระดูกบดตนบดโตบ่จักหยัง คันด่าคนก็ดี มันหลบ่จักอีหยังวันนี้แม่ จังสินะ อย่าด่าคน มันสิเป็นคู่เวร เกิดพอไม่ชาติไม่มาเห็นกันปุ๊บหลดด่ากันทื่นหลดยังว่า เวลาบาปมันให้ผลแม่ <coughs> เจ้าว่ามันโทษผู้ใดก็บ่ได้พุทธเจ้าเพิ่นแสดงไว้เนาะ อย่าดูถูกเหยียดหยามประนามคน รู้ตน ไผบ่ดีสำได้ก็สั่ง ไปตารู้ตนรู้ตนลงตาว่า ใจไหมมันซัวซัวฝากหมา โอ้ยฝากหมาวันนี้แม่ ด่ากระดาโพด ซ้ำหมาก็ยังบอกใครในจังน้อยอยู่ <laughs> เนาะ ฝากหมาวันนี้แม่มันก็โพดดี คำด่าของคนในโลกเขา เนาะ อย่าดูถูกเหยียดหยามประนามคน เพราะคนเป็นตาลุตน เพราะชีวิตแต่ละชีวิตมันลำบาก เกิดมาแล้วก็ต้องแก่ เจ็บป่วยสุดท้าย ก็ตายกันทั้งโลก เป็นตาลุตนหลายกว่าแนวอื่นในหลวงตาว่า สุดท้ายบัดนี้ และอย่าเป็นทุกข์กับคนทั้งโลกเด้อว่าซั่น โตไผ่โตมัน เขาเป็นอย่างกะ คำพ่อบอกได้ก็ ลา เธอ คุณ พ่อ แม่ เว้าจังสิ คันเมียเว้ากับผัวกับพ่อพ่อ เบาเบาพ่อก็ว่าสันตัว คันเว้ากับเมียกับแม่แม่ เย็นเย็นแม่ก็ว่าสันตัว มาต้องเว้า เย็นเย็นแม่ก็ว่าอีกสันตัว คันให้เว้าผู้เดียวเว้าบ่โดนดอกแม่นบ่ญาติโยม คันบ่ตอบบ่ปากนี่ก็ จังนั้นก็เศร้าเองเนี่ยว่า เว้าจังได๋ก็ซื่อๆเพิ่นว่าบัดนี้ รถบ้าอยู่ผู้เดียวคนบางคนเป็นจังซั่น จะว่าหลวงตาคิดพิจารณาเมื่อแล้วมันเอาเป็นมันเป็นตาเว้าเป็นมันเป็นตาพิจารณาอยู่หลวงตาว่า เนาะ อย่าเป็นทุกข์กับคนทั้งโลก เพราะชีวิตแต่ละคนเกิดมาในโลกมนุษย์ของเรานั้น กรรมเป็นผู้จัดสรร จะไปโทษใครก็ไม่ได้ เพราะกฎแห่งกรรมมันมีอยู่ ผู้ใดทำกรรมอะไรมากรรมก็จัดสรรให้ มันเป็นตาเบิ่งหม่องนี่เป็นตาสงสารหม่องนี่ กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกฎแห่งกรรม เพราะฉะนั้นผู้ใด ทำบุญมาสู่โลกมนุษย์ทำบุญไว้หน่อยบัดมาสู่โลกมนุษย์ก็ลำบาก คือการคนไปต่างประเทศมีเงินหน่อยหั่นล่ะ เฮือนก็บ่มีหม่องอยู่ ที่กินหยังก็ลำบากพักอยู่ไสก็ลำบาก จังสินะ มันเป็นตะเบิงอีหลีได้ญาติโยมเหมย คันเว้าชีวิต เพราะฉะนั้นไผเป็นหยังก็ พอซอยก็ซอย คันซอยบ่ได้ก็วาง โตไผโตมัน กรรมใดใครก่อกรรมนั้นก็ย่อมตอบสนอง น่าคิดบ่ เมื่อผู้ใดเข้าใจโลกมนุษย์ ตามสัจธรรมที่หลวงตาเว้ามานี่ หน่อยๆนี่ หลักธรรมที่สมเด็จพ่อเพิ่นแสดงไว้ คันผู้ใดมีบุญ แม้เขาผิดบ้าง พอเราบอกเขาก็เข้าใจ ถึงเข้าใจ ยากแต่มันก็เข้าใจได้ ช่วงแรกๆอาจจะบ่เข้าใจ แต่เมื่อมันพิจารณาไป มันเข้าใจโอ้แม่นอีหลีเพิ่นเว้า มันจะรู้มันจะเข้าใจ ว่าแต่เฮาคอยบอกคอยสอนคอยแนะคอยนำ คนเฮานี่มันใจมัน คันคบกับคนดีเนี่ยมันสิค่อยดีขึ้น เพราะว่าคนดีเพิ่นสิคอยเว้าคอยจาคอยบอกคอยสอนคอยแนะคอยนำ ให้ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มันก็สิค่อยดีขึ้นเทื่อละนิดเทื่อละนิด เคยตื่น10 โมงต่อไปต่อมาก็9 โมงครึ่งก็ตื่น
ต้องบ่ได้ไปต้องมากิน
อยู่ไปอยู่มาพอบอกไปบอกมาเนี่ยเรา9 โมงเราตื่นยังว่า เราลุก
ปกติได้บ่
เว้าไปอีกมันเนี่ยโอ้ยดีหล่ะจังสั่นจังสี่9 โมงลุกนั่นล่ะเนาะเอาไปมาเรา
อย่างน้อยคนเรามาลองใส่มันเห็น
8 โมง
ไอ้ที่เป็น
ครึ่งก็ตื่น
ของข้างใน
อยู่ไปอยู่มาหลด8 โมงก็ตื่น
บ่ค่อย
อยู่ไปอยู่มาหลด7 โมงครึ่งก็ตื่นยังวะ
มันราคาดี
7 โมงก็ตื่น
สวยมันก็
เอาไปเอามา6 โมงครึ่งก็ตื่นเลยรถท่านใส่บาตรยังวะ พาไปแห่งไปบิณฑบาตสวยเนาะเพื่อที่หอด เพราะในพรรษานี่ออกก่อนแจ้งบ่ได้เด้ คันผู้ใดไปแจ้งทางนอกวัด ก้าวขาออกไปสองขาตรงนั้นเนี่ยพรรษาขาดเลย บางที6 โมงตื่นแล้วมันนี่ตี 5:30หรือตื่นยังวะ ตี 5หรือตื่น อยู่ไปอยู่มาหรือตี 4ไปไปก็ตื่นบัดนี้ รถหนึ่งเข่าจะได้บัดนี้ หนึ่งเข่าหนึ่งน้ำเมียงต่างๆล้างถ้วยล้างจานกวดเงินกวดสั้น รถซักผ้าซักแพร่บัดนี้ รถดีขึ้นดีขึ้นจังสั่นก็มีเด็กคนเฮา จังว่าอย่าดูถูกเหยียดหยามประนามคน และก็อย่าเป็นถูกนำคนคอยเว้าคอยจาคอยบอกเอา มาเท่าตายมันบ่ไปนำเฮาดอกเว้าสุดท้ายซะ จ้างมันก็บ่ไป มีแต่สิหามเฮาออก เอาไปถิ่ม จะสิเป็นทุกข์น้ำเอ็ดอหย่างเนาะ กับเมตตาส่วนตัวพระพุทธเจ้าเพิ่นว่านะ เมตตาคือปรารถนาดี ต่อคนทุกๆคนในโลก กรุณาคือความสงสารคนทั้งโลก ใส่ชีวิตอยู่จังสิ ชีวิตมันสิบ่มีบาป มันสิมีแต่บุญอย่างเดียว จังว่าหลวงตาก็เลย เขียนแล้วก็เลยให้หลวงพ่อพัดส่งไปให้แม่ดวง พูดแล้วก็คือสิ ขายวันเกิดพูดแล้ว19 ตุลาอยู่ดีมีแห้ง กะเสียมาแจกถวายครูบาอาจารย์นำนอใส่ถุง มีขนมจักน้อยมีอย่างจักน้อย มีหมักน้าวแน่เนาะ มันจังสีสมสม ดีได้หมักน้าวใส่น้ำหลวงตาว่า เอาไปใส่ตู้ก็ดีดียังว่า มันดับกินได้ดีน้ำยังว่าเงิดบ่ เอาอันนั้นใส่แน่อันนี้ใส่แน่ก็ถวายครูบาอาจารย์เพิ่น หันแล้วครูบาอาจารย์ก็แจกสันตัวบัดเนี่ย หลวงตาว่ามาแจกมานั่งแจกอยู่นี่แหละเนาะ มันจะง่าย คันไปแจกพุ่นกะทั้งพี่เพิ่นบ่ได้ เบิดก่อนลังเทือก็ดี หลวงตาว่าเอามาแจกญาติพี่น้องเบิดสุขุสุคน หลวงตาว่าบัดโสดถ่ายอีหลิง เย็นเย็น หลวงตาว่า คันเย็นเย็นแล้วมันดมีแห้งมีแห้ง คันเย็น กายเย็นก็มีแห้ง ใจเย็นแห้งมีแห้งยังว่า โอ้ จะไม่ดีหลายพันว่า อิ่มจิตอิ่มใจไปเนาะได้บัดนี้ รสดีอีหลียังว่า เย็นเย็นหลวงตาว่า สุดท้ายเลยให้พร สุขกายเด้อว่าซั่น สุขใจเด้อ สุขทั้งกายสุขทั้งใจ รถสมบูรณ์เบิดยังว่า หลวงตาว่าบัดสุดท้ายอีกสาธุนิพพานะปยโยโหตุ ว่าซั่น ให้เพิ่นได้สาธุเนาะหลวงตาว่า ผู้บ่เข้าใจก็หลายเด้ หลวงตาก็เบิ่งอยู่ สาธุอนุโมทามิได้เท่าหันก็มี มันก็ได้บุญเดี่ยวหลวงตาว่าเพราะไอ้แหน่นี่ มันบ่หลาย เพราะยิบยิบนะบุญ ได้แต่มนุษย์กับสวรรค์ คันไปสวรรค์ก็ดี กามคุณตาหูจมูกลิ้นกาย มีแต่แนวดีๆ ใจเทวดาก็ดีดี แต่เวลาบัดเบิดอายุบัดวิสาเบิดอายุหายวับ ลงนรกอีกก็ได้ยังวะ มามนุษย์ก็ได้ เห็นบ่ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้ จังสินะมันหมองมัน มามนุษย์นี่ก็ดีดี ได้สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีธรรม คือญาติพี่น้อง พากันเฮ็ดคู่มือคู่มือนี่ล่ะ เฮ็ดไว้เลยมองเพิงเฮาอีหลีได้นี่ มองเพิง ที่แท้จริงคือบุญ คือบุญ นอกหันเพิงได้สัวข้าว อย่างตักน้ำไม่ในละตักน้ำไม่แล้วก็แล้ว ก็ดีบ่แม่นบ่ดีเลย พี่น้องมาเกี่ยวเขาซอยก็ดีดี แต่หากมันบ่ไปนำเฮายังว่า แต่ว่าบุญนี่พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ รสดีคักอีหลี คน มีบุญนี่เฮาเบิ่งฮู้จักเด้ เย็นสบาย ยิ้มแย้มแจ่มใสละเริง เว้านัวหัวมวนเหตุการณ์เหตุงานก็เฮ็ดด้วยความตั้งจิตตั้งใจอย่างเมซี่นี่ก็คือกัน พระก็คือกันเณรก็คือกัน ญาติโยมก็คือกัน คันบุญเกิดยามใดรสดี ดียังว่า คันบุญเกิดนะ เพราะใจมันผ่องใส ใจมันสะอาด อุปมา คือกันกับเอาของดีๆหอมๆไปหยดลงใส่น้ำ รสเป็นน้ำหอม เอาไปพรมให้ผู้ใดก็หอม